พิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ช่วยปราศัยพรรคประชาชนได้กล่าวขณะปราศัยช่วงหนึ่งว่าให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ช่วยกันประชาสัมพันธ์นโยบายดีๆของพรรคประชาชนให้คนทั่วไปได้รับรู้และรับทราบลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่เพื่อลูกหลานในอนาคต
ขอบคุณมากเจ้า
ของเรา
วันนี้ผมลงมาในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชน และในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ลงมาเพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องชาวจอมทองสักเล็กน้อย เนื่องจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ ทั่วประเทศนะครับ รวมถึงที่เชียงใหม่ด้วย ของเราส่งพี่ชายของผมคุณพันอาจชัยรัตน์นะครับ เด็กมงฟอร์ด เด็กมช แล้วก็มีโอกาสได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนถึงประเทศเดนมาร์ก แล้วก็ได้เรียนรู้วิชาเกี่ยวกับบริหารจัดการเมือง กลับมาเป็นข้าราชการที่เมืองไทย เป็นผอ.สำนักนวัตกรรม ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ วันที่หนึ่งกุมภาคูหาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆครับพี่น้องครับ สำหรับ ข้อความสำคัญ ในการปราศัยวันนี้ คือสุภาษิตคำหนึ่งที่มีคนเหนือเคยบอกกับผมไว้ว่าของใหม่บ่ลอง ของงามบ่เห็น ของใหม่บ่ลองบ่ลองของงามบ่เห็นนี่มันหมายความว่าถ้าไม่ได้ลอง คนใหม่ ทีมงานใหม่ วิสัยทัศน์ใหม่ๆการทำงานใหม่ๆเชียงใหม่ในยุคสมัยใหม่ที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นก็อาจจะไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อความท้าทายต่อศักยภาพใหม่ๆที่เชียงใหม่กำลังเผชิญอยู่ แน่นอนในการเลือกตั้งอบจที่จะถึงนี้มีตัวเลือกให้พี่น้องประชาชนเลือกมากมาย ก็ไม่ต่างกันจากตอนปีเลือกตั้งปีหกหกที่มีการเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศและมีพรรคการเมืองมากมายส่งแคนดิเดตนายกส่งผู้สมัครให้กับพี่น้องได้เลือกครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน แน่นอนแต่ละเบอร์ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน พี่น้องประชาชนต้องลองพิจารณาดูให้ดีว่าตอนนี้เชียงใหม่เปลี่ยนไปมากขนาดไหนอยู่ในยุคสมัยใหม่ที่เผชิญกับความท้าทายและศักยภาพใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาดินน้ำลมไฟดินถล่มน้ำท่วมไฟป่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุด ห้า มันต้องการองคาพยพใหม่ๆ นายกคนใหม่ๆ ทีมงานที่อยู่ข้างหลังผมใหม่ๆ และยุทธวิธีในการทำงานใหม่ๆ เพื่อที่จะตอบสนองกับยุคสมัยใหม่ของเชียงใหม่ที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ ถามว่าคนอย่างนายกพันอาจต้องการที่จะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆให้กับเชียงใหม่บ้าง ก็ต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องการจะแก้ปัญหาให้กับคนรุ่นใหม่อย่างเดียว แต่ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่ คุณพันอาจก็มีนโยบายดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำหรับ เด็กเกิดใหม่ เรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเด็กที่เพิ่งเกิดจนถึงหกขวบ มันมีเทคโนโลยีหลายๆเรื่องที่สามารถที่จะเอามาใช้ได้กับสถานเด็กเลี้ยงที่อบจ.สามารถรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารอาหารที่เด็กควรจะได้รับก็ดี สองสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ใช้เซ็นเซอร์ใหม่ๆ ที่จะทำให้สถานเลี้ยงเด็กเล็กในเชียงใหม่ สามารถพัฒนาขึ้นได้อย่างมีความทันสมัย ถ้าโตมาหน่อยเป็นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนที่อาจจะต้องมีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนเครือข่ายของอบจ.ก็อยากจะเห็นเหลือเกินครับว่าคุณพันอาจทำงานกับผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาชนคนปัจจุบัน คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับดิจิตอลความเชี่ยวชาญกับไอทีกับข้าราชการเก่าคนนี้สำนักนวัตกรรม อยากจะเห็นหลักสูตร การศึกษาใหม่ๆของเชียงใหม่นี้ที่เท่าทันโลก ที่สามารถที่จะใช้งานได้จริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Machine Learning ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Coding ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิมพ์สามมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Robotics หรือว่าโดรน ทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ได้เป็นคำพูดที่ลอยอยู่อากาศและไม่สามารถที่จะจับลงมาได้ ถ้าคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิถ้าสสพรรคสสพรรคประชาชนที่เป็นคนเชียงใหม่ทั้งเจ็ดคนถ้าเป็นคุณพันอาจและทีมสอบจที่อยู่ข้างหลังผมนี้ทำงานกันอย่างไร้รอยต่อก็สามารถที่จะพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนสอบจ ให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่อาจจะมีโอกาสได้เลือกตั้งเป็นครั้งแรกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ก็สามารถที่จะทำให้ยุคสมัยการศึกษาของเชียงใหม่ก็เปลี่ยนไปได้ ถ้าเป็นคนที่เป็นวัยทำงาน ถ้าเป็นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายวัยกลางคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรเพิ่มผลผลิตสินค้าการเกษตรดีๆการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับน้ำความยุติธรรมเรื่องเกี่ยวกับการเข้าถึงที่ดินตรงนี้ กอง อบจ ที่สามารถจะทำงานได้ อย่างเรื่องเกี่ยวกับผลผลิตการเกษตรอยากเห็นเหลือเกินว่านายกอบจคนต่อไปมีกองพาณิชย์ในการทำมาค้าขายกับต่างชาติไม่ต้องรอกระทรวงพาณิชย์ไม่ต้องรอกระทรวงต่างประเทศที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครอาจจะไม่รู้ถึงปัญหาอาจจะไม่รู้ถึงศักยภาพที่พ่อแม่พ่อค้าแม่ขายชาวเชียงใหม่กำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาของทุนจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการทะลักเข้ามาสำหรับสินค้าการเกษตรจากต่างประเทศ เราต้องมีกองพาณิชย์ในอบจเป็นของเราเองในยุคสมัยการค้าใหม่ๆที่ชาวเชียงใหม่กำลังต้องเจอ ถ้าท่าน หมดวัยทำงานแล้วเป็นผู้สูงอายุเราก็ต้องการนโยบายการดูแล เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยใหม่ๆในการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นเครื่อง การช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอย่าง telemedicine ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นเซอร์ที่บอกไว้ก่อนว่าเฮ้ยอันนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นโรคเบาหวานอันนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งอันนี้อาจจะล้มได้มีการใช้งบประมาณในการเปลี่ยนบ้านเรือนให้เหมาะสมกับการที่จะใช้ชีวิตอย่างสูงอายุใช้ชีวิตบ้านปลายได้อย่างเหมาะสมทั้งหมดนี้เป็นไปได้เพราะเชียงใหม่มีงบประมาณถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท สี่ปีคูณเข้าไปตีเลขกลมๆ สองพัน คูณสี่ก็เกือบ แปดพัน ทั้งหมดนี้คือภาษีประชาชนของพวกท่านทั้งนั้นบางทีเราก็มานั่งนึกกันว่าไอ้ภาษีที่มันเก็บกันไปทั้งหมดนี้มันหายหายไปไหนหมด เพราะในเวลาที่ผ่านมาก็อาจจะไม่สามารถตอบโจทย์กับความท้าทายกับยุคสมัยใหม่ๆที่เชียงใหม่กำลังเผชิญอยู่เพราะนี่คือเหตุผลที่บอกว่านายกคนใหม่ทีมใหม่การทำงานแบบยุทธศาสตร์ใหม่ๆการปฏิบัติอะไรแบบใหม่ๆให้ ไทยใหม่ๆให้กับทั้งคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่ไปพร้อมๆกัน อันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องคิดพิจารณาให้ดีว่าถ้าบ่ลองของใหม่ของงามก็บ่เห็นมันเป็นยังไง ในอดีตที่ผ่านมามีการเลือกตั้งพี่น้องประชาชนอาจจะคิดว่าโอเคคนนี้แหละเหมาะที่สุดสำหรับฉันคนนี้นี่แหละเหมาะสำหรับคนที่จะเป็นพ่อเมืองสำหรับฉันคราวนี้ผมอยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ชาวจอมทองลองคิดใหม่ดูสักทีหนึ่งครับ ลองคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เป็นแค่เลือกเพื่อตัวฉันเองแต่เลือกเพื่ออนาคตของน้องคนนั้นน้องคนนั้นและน้องที่นั่งและขึ้นที่มาเวทีตรงนี้รวมถึงวัยรุ่นสี่คนที่อยู่ตรงนั้นด้วย ว่าอันนี้มันคือจุดตัดระหว่างอดีตและอนาคต เรื่องอันนี้มันไม่ใช่เพราะฉันอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องแบบที่คุ้นเคยก็พอใจกันแต่บอกว่าไอ้สิ่งที่เคยเป็นคุณูปการในอดีตของเชียงใหม่มันพาไปสู่ยุคสมัยใหม่ของเชียงใหม่บ่ได้ คิดถึงลูกหลานคิดถึงหลานคิดถึงคนรุ่นต่อไปว่าจะทำอย่างไรต้องใช้นวัตกรรมแบบไหนต้องใช้องค์ความรู้ ที่ทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ให้พ่อค้าแม่ขายลืมตาอ้าปากได้ให้ผู้สูงอายุลืมตาอ้าปากได้ให้คนรุ่นใหม่วัยรุ่นสี่คนตรงนั้นและวัยรุ่นอยู่ตรงนั้นสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเชียงใหม่ได้อย่างเหมาะสม แล้วคิดกลับกันว่า แบบเดิมเลือกคนเดิมทีมเดิมเลือก เดิม มันก็อยู่แบบเดิมๆมันเพียงพอหรือไม่ขอบคุณมากครับมันเพียงพอหรือไม่ที่จะพาเมืองที่เรารักขนาดนี้ ไปสู่ยุคสมัยใหม่ความท้าทายใหม่ๆที่ไม่มีใครนึกถึงมาก่อน ว่าถ้าท่านตัดสินใจแล้ว บอกแล้วว่าตอนปีหกหกฉันก็เลือกก้าวไกลฉันก็เลือกพิธามาก่อนแล้วคราวนี้ฉันไม่เปลี่ยนใจฉันขอเลือกเหมือนเดิมอันนั้นผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณมากครับ แต่ในขณะเดียวกันเราเห็นประชาชนเป็นเจ้านายของเราเราไม่ได้เป็นประชาชนเราไม่ได้เป็นเจ้านายของประชาชนที่บอกว่าเมื่อกลับมาลงมาแล้วประชาชนเคยผิดหลงผิดไปคราวนี้จะกลับมาอีกพักหนึ่งประชาชนตื่นแล้วตาสว่างแล้วสามารถคิดวิเคราะห์แยก และอ่านนโยบายอย่างละเอียดและคิดพิจารณาไปสู่อนาคต ว่าคนไหนที่จะเหมาะที่จะเป็นพ่อเมืองเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่ตัดสินใจบอกว่ายังไม่เลือกเบอร์หนึ่ง บอกว่ากันครับ ผมไม่ว่ากันอันนั้นเป็นสิทธิ์ นั้นเป็นอธิปไตยและเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับระบบประชาธิปไตยมันคือการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นมันคือการแข่งขันกันอย่างตรงไปตรงมามันคือการแข่งขันแบบคำไหนคำนั้นไม่ใช่ว่าก่อนเลือกตั้งพูดอีกอย่างหลังเลือกตั้งพูดอีกอย่างไม่ทำตามสัญญา ขอบคุณครับ ให้เห็นว่าโอเคถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจไม่เป็นไร ลองฟังการประชันวิสัยทัศน์ลองฟังดีเบตดูก่อนเพราะผมได้ข่าวมาว่า อาทิตย์หน้าจะมีมหาวิทยาลัยคณะรัฐศาสตร์เชิญ สามคนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไปตอบคำถามประชาชนไปตอบคำถามเยาวชนคนรุ่นใหม่ว่าอนาคตของเชียงใหม่จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร ก็ลองดูว่าคนที่ อาสาสมัครมารับใช้พวกท่านเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้าประชาชนตอบคำถามกับประชาชนเรื่องไฟป่าจะเอายังไงเรื่องน้ำท่วมจะเอายังไงเรื่องน้ำแล้งจะทำยังไงเรื่องคมนาคมจะทำยังไงแล้วเขายอมที่จะไปดีเบตพบหน้าประชาชนหรือไม่ครับพี่น้องครับ ในขณะเดียวกันวาระเชียงใหม่วันที่ยี่สิบห้าสภาพลเมืองของเชียงใหม่ก็จะจัดดีเบตอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่ได้ตัดสินใจไม่เป็นไรลองฟังดูดีเบตและคะยั้นคะยอพยายามให้ผู้สมัครทุกคนรวมถึงพี่ชายของผมนี้ให้ไปที่เวทีดีเบตตอบคำถามประชาชนและประชันวิสัยทัศน์กัน การที่จะมาคว้าชัยชนะในครั้งนี้ได้การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณพนาด ไม่ใช่เรื่องของผมโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วแทบจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ไม่ใช่เรื่องของพรรคประชาชนแต่เป็นเรื่องขององคาพยพเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านหวงแหนในสิทธิความเป็นคนเชียงใหม่ท่านอย่าลืมครับอันที่หนึ่งหนึ่งกุมภาแปดโมงเช้าท่านต้องไปเข้าคูหาและไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลาย ต่อมาถ้าท่านบอกว่าไม่ใช่เป็นแค่ voter เป็นอาสาสมัครครับเพื่อผมเพื่อประชาธิปไตยเพื่ออนาคตของลูกหลานเราช่วยกันบอกเพื่อนบ้านช่วยกันเคาะประตูช่วยกันบอกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปถ้าท่านชื่นชอบพรรคประชาชนช่วยกันเคาะแล้วบอกด้วยว่านโยบายของเรามีอะไรบ้างประวัติของผู้สมัคร คือสมาชิกพรรคประชาชนแสนกว่าคน ท่านต้องเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พันอา ดอท ออร์ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมเชียงใหม่จะใส่มาให้ว่าสะกดยังไง เข้าไปดูนโยบายของเขา เข้าไปดูประวัติผู้สมัครสอบจ แล้วถึงเวลาสมาชิกพรรคประชาชนลุกขึ้นมาทั้งเชียงใหม่ลุกขึ้นมาทั้งลำพูนลุกขึ้นมาทั้งภาคเหนือลุกขึ้นมาทั้งประเทศไทยในพื้นที่ที่มีการแข่งอบจดูนโยบายของว่าที่ผู้สมัครอบจพรรคประชาชนทั้งหมด เราเสียเงินกันมา สองพัน กว่าบาท ถึงเวลาที่ท่านจะต้องรวมพลังกันให้แคมเปญนี้เป็นแคมเปญของประชาชนด้วย ไม่ใช่แค่แคมเปญของคนใดคนหนึ่ง แล้วช่วยกันบอกเล่า เก้าสิบ ช่วยกันเคาะประตู ช่วยกันแชร์ลงไปในกลุ่มไลน์ช่วยกันอัพใน TikTok ส่งไปในกลุ่มนักเรียนตอนประถมมัธยมมหาวิทยาลัยที่ทำงานด้วยกัน แล้วช่วยกันประชาสัมพันธ์เหมือนอย่างที่ท่านเคยทำมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สี่แสน กว่าคะแนนที่ท่านเคยให้พวกเรามาจะไม่สูญเปล่า ท่านทำงานจะไม่มีรอยต่อใจใดไม่ว่าจะเป็นสส คนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่กรุงเทพอย่างคุณณัฐพงษ์เรืองปาวะเรืองปัญญาวุฒิและทุกคนที่อยู่ที่นี่อาทิตย์หน้า เจอกับเขยเชียงใหม่สองคนกับพี่น้อง ไอ้สองคนนั้นนะมันไม่มีผมเพราะผมไม่ได้เป็นเขยเชียงใหม่ คนที่หนึ่งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ขอบคุณที่ปรบมือกบให้เพราะรู้จักกันมานานขนาดนี้ยังพูดนามสกุลก็ไม่ถูกเลยเมื่อกี้นี้ คนที่สองชัยธวัฒน์ตุลาธน มีเขยฝรั่งเศสมาอีกคน บุตรแซงกนกกุล และหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ส่วนตอนนี้มีคนถ่ายอยู่พิธาคราวหน้าอาทิตย์หน้าเจอกันที่ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ จากเหนือลงใต้เพื่อที่จะให้มันคึกคักแบบนี้ต้องขอไหว้วอนพี่น้องประชาชนด้วยว่าแคมเปญนี้จะประสบความสำเร็จได้ก็เพราะองคาพยพประชาชน อย่าปล่อยให้เขาหาเสียงอยู่คนเดียวอย่าปล่อยให้พรรคหาเสียงอยู่คนเดียวแต่ประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น อาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นสมาชิกประชาชนกว่าแสนคนถึงเวลาท่านลุกขึ้นยืนแล้วครับขอบคุณมากครับ